ทำจิตดีถึงรู้ทางเห็นทางถึงรู้ธรรมเองหมดท่านบอกว่าเดินทั้งวันนั่งทั้งคืนท่องพุทโธตัวเดียว ไม่ตายก็เจอธรรมะ ธรรมะนี่อยู่ฟากตาย ถ้าคนไหนไม่กลัวตายทำเลย ได้ทุกคนถึงทุกคนรู้ทุกคน แต่เห็นมากเห็นน้อยอยู่กับการกระทำของเราเท่านั้น ถ้าเราไม่กลัวตายเจอ อายุปูนนี้แล้วมันกลัวตายเลย จะนั่งนานก็ไปห่วงขาแล้ว ปวดขาแล้วมันจะตาย ถอนเลยถอนถอน นี่มันกลัวตายอยู่นี่ ถ้าไปเดินนานนะ เดี๋ยวเราหกล้มมันจะตาย กลัวตายอีกแล้ว ถ้าไปยืนนาน เดี๋ยวลมจับมันก็จะตายอีก คือเรากลัวตาย ก็เลยไม่เจอของดี ถ้าไม่เจอของดีจะไปให้ใครทำให้เราครับเนี่ย จะไปรอให้ใครทำ รุ่นอยู่นี่ก็สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบไปแล้ว บอกว่าเหลือน้อย หนุ่มเหลือน้อย ต่อไปก็เป็นคนแก่ นี่บอกว่าสวดชรา ชราธิธัมโมหิ ความแก่กำลังจะตามมา สรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา พยาธิล่ะ ก็ตามมาอีก แต่เราไม่ได้คิด โรคเบาหวานเนี่ย คือพยาธิ พยาธิ ก็มา มันเกิดขึ้นจากไหนล่ะ จากสังขารกันทุกคน แต่ถ้าเราพิจารณาในศีลในธรรม โลก มีทุกคน แต่มันเกิดมาจากไหน จากโลกมนุษย์เหมือนกัน มนุษย์ไปทำนา ไปทำนาเสร็จ ก็เอายา ไปฆ่าหญ้า พอฆ่าหญ้าเสร็จ ต้นข้าวเนี่ย ก็ดูดซึม ซึมซับ มา จากต้นข้าว ฆ่าแต่หญ้าต้นข้าวไม่ไม่ฆ่า ก็ดูดซึมซับ สารพิษมีขึ้นมา พอดูดสารพิษขึ้นมา มา ต้นข้าวดูดขึ้นมาก็มาแตกดอกออกรวง เมื่อคนไปเก็บเกี่ยวมา ก็เอาเข้าโรงสีหรือตำ คนสมัยโบราณว่าตำข้าว ไม่มี ไม่มีโรงสีเลย เมื่อสีเสร็จแล้วเนี่ยก็มา ทำเป็นข้าวสาร มาหุงต้ม คนก็ดื่มเข้าไป โรคภัยอยู่ไหน โรคภัยก็มาจากเราทั้งนั้น เป็นสารพิษ ถ้าคนไหนทานเข้าไป เดี๋ยวก็ว่าโรคเบาหวานมั่ง แท้ที่จริงนี่ ร่างกายมันดูดซึมซับเข้าไปหมดแล้ว เป็นสารพิษมาจากข้าวทั้งนั้นเลย แต่ลองทำที่ข้าวไม่มีสารพิษมั่งเลย ปุ๋ยก็มา ยาก็มา ยาฆ่าปู ฆ่าหญ้า ปูก็ตาย หอยก็ตาย อะไรอยู่ในน้ำก็ตาย นี่ตายทุกอย่าง เดี๋ยวคนบอกว่า คนนี้เป็นมะเร็ง มะเร็งก็ก่อเกิดมาจากไหน เกิดจากสารเคมีทั้งนั้น ไปถูกร่างกาย เห็นไหมปลา ที่เขายาไปฆ่ายา หว่านลงในน้ำ ปลามันลอยน้ำอยู่ เมื่อมันไปถูกร่างกายปลา มันจะเป็นแผล เหมือนบอกคนเป็นมะเร็งนะ คราวนี้มองเห็น ปลามันยังว่ายน้ำนะ แต่มันก็เป็นแผล มองเข้าไปเห็นก้างปลาอยู่ เห็นกระดูกปลาอยู่ เราพิจารณาไหม ถ้าไปเห็นปลาอยู่ในสระว่ายน้ำ ซี่โครงปลาก็เห็นโครงกระดูก แต่มันก็ยังมีชีวิตว่ายน้ำอยู่ ก็เหมือนคนที่เป็นมะเร็ง ก็ก่อเกิดขึ้นจากเหตุทั้งนั้นนะ เกิดจากนี้เป็นเหตุทั้งนั้น แต่เราไม่ ไม่วิจัยเฉยๆ ถ้าเราไปหาหมอ หมอจะถามเรา เราไหม คำแรกเลย ตาเป็นอะไรมา ยายเป็นอะไรมา โอ้ย ไม่รู้ความเจ็บความปวดมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นที่ไหน ตามร่างกาย เมื่อตามร่างกายเสร็จแล้วเนี่ย เออ เดี๋ยวหมอจะเอ็กซเรย์ให้ ก็ไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์มั่ง ไปเครื่องอุลตราซาวด์มั่ง อ่า คราวนี้ไปเข้าเครื่องสแกนมั่ง หลายอย่างที่เขาจะหาในร่างกายเขา เขาจะเอามาฝากนะ โรคเบาหวานเกิดขึ้นจากข้าวเหนียว เพราะว่าคนอีสานจะเป็นเยอะ ทานข้าวเหนียว ถึงทานอะไรก็เป็น เพราะว่ามันเป็นสารเคมีจากข้าวอยู่แล้ว ถ้าเราพิจารณามองข้าม มันก็ไม่เป็น ถ้ามองไม่ถึง ถ้าพิจารณาลึกซึ้ง มันก็จะเกิดให้เราเห็น แต่คนกลัวตายครับ มนุษย์เกิดมาตาย ถ้าไม่เกิดมาตายนี่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เราจะตายทำไม พระพุทธเจ้าท่านก็ยังปรินิพพาน คราวนี้เราจะไปกลัวตาย มันไม่ได้เลย นั่งสมาธินะ นั่งให้มันถึงเลย นั่งขัดสมาธิเพชร ให้มัน มันถึงเลย ถ้ามันถึงเนี่ย เวทนามันเกิดขึ้นมา เวทนานุปัสสนา มันเป็นวิปัสสนาเป็นในตัว แต่เรากลัวตาย แต่ถ้าไม่เกิดเวทนาเนี่ยมันเข้าไม่ถึง เพราะว่ามันปวดขาอยู่เนี่ย คือเวทนาเป็นบาลีว่าเวทนานุปัสสนา แต่เราไปกลัวตาย ถอนเถอะ ถอนเถอะ ไม่ถอนตายแน่นอน ถอนเถอะ ถอนเถอะ มือก็จับขาเหวี่ยงออก โล่งใจเลย ไม่ตายแล้วเรา เพื่อไม่ตายคราวนี้ เปลี่ยนท่าใหม่ เปลี่ยนท่านั่งใหม่ ไม่นานก็ปวดมาอีก ปวดมาอีก นานก็จับเหวี่ยง เออ เกือบไม่เราออก เกือบเราไม่เอาออกแล้ว มันจะตายแล้ว มีหลวงปู่คำพอง อยู่วัดหลวงปู่สามา สมัยท่านเป็นเณร ท่านบอกว่านั่งยังไงมันก็ไม่รวม นั่งยังไงก็ไม่รวม วันนั้นทำวัดเย็นเสร็จ ท่านได้ ท่านได้มาเล่าให้ฟัง ท่านบอก แต่ก่อนเราเป็นเณรนะ นั่งสมาธิยังไงมันก็ไม่รวม พอมันจะหลับมันก็ลุกหนี พอมันจะหลับก็ลุกหนี แต่มันไม่สามารถรวมได้ มีเพื่อนเณรด้วยกันมา ทำวัดเสร็จ มานี่ มานี่ มาผูก มาผูกใส่ต้นเสาให้หน่อย ขัดสมาธิเพชรนะ ก็มือ ผูกไว้เลย เอาเชือกมาผูก ไขว้หลังไปหาต้นเสา คราวนี้ผูกด้านนี้ก็ไขว้หลังไปหาต้นเสา นั่ง คราวนี้ไล่ ไล่พวกเณรหนีกลับวัดกลับกุฏิ แล้วก็นั่งอยู่ในศาลา คนเดียว เขาก็ปิดศาลาไว้ มานั่งตอนแรกก็พุทโธ พุทโธ พุทโธ แต่ไม่นานนะมันปวด ปวดขาเนี่ย แกแก้ก็แก้ไม่ได้เชือก เพราะว่าหมู หมูผูกไปข้างหลัง ก็พุทโธเสร็จแล้วก็แม่เอ้ย พ่อเอ้ย แม่เอ้ย พ่อเอ้ย แม่เอ้ย ร้องหาพ่อหาแม่ เมื่อมันร้องเสร็จ จะไปร้องหาพ่อหาแม่ที่ไหน พ่อแม่กูอยู่ในบ้าน เราก็อยู่วัด พ่อแม่จะมาแก้เชือกให้เราได้ไหม เราเป็นคนบอกเขาผูก คราวนี้ก็ ไม่นานตั้งสติได้ก็พุทโธ พุทโธ มัน ไม่นานความปวดขึ้นมาก็พ่อเอ้ย แม่เอ้ยอีกเหมือนเดิม อยู่ทั้งคืน พอไปตีหนึ่งตีสอง ความปวดความเมื่อยมันหายไปคราวนี้ นั่งเย็นสบาย จิตก็เลยแวบลงไปนิดหนึ่ง มีปิติความยินดีคราวนี้ เมื่อจิตมันรวมเป็นสมาธิ ปิติความยินดีเกิดขึ้นสบายเลย นั่งจนสว่าง ตีห้า พวกเณรที่ผูกไว้เมื่อคืนนี้ก็ มาเป็นยังไง ดีไหม ดีจะตายหาอะไร ปวดทั้งคืน ท่านว่าดีแล้วมันไม่ตายท่านว่า เพราะว่าถัดจากนั้นมาเนี่ย เออวันพรุ่งนี้ผูกให้อีกหน่อยนะท่าน เพราะว่าไปเจอของดีแล้ว จิตมันรวมเป็นสมาธิ มันต้องทรมานขนาดนั้น มันถึงจะได้ คราวนี้ก็ ทำวัดเสร็จวันพรุ่งวันที่สองก็ผูกอีก มันก็มานะ เพราะว่าท่านจำเข้าเดิมว่ามันต้องผ่านเวทนาตัวนี้ก่อน มันถึงจะเข้าสมาธิได้ วันที่สอง มันก็เป็นเหมือนเดิมนะ แต่คราวนี้มีสติไม่เรียกหาพ่อหาแม่ เรียกแต่ถึงแต่พุทโธธัมโมสังโฆ มันก็รวบรวมนิ่งลงไปครับ เมื่อผ่านไปสองวันไม่ต้องไปผูกมันยากครับ นั่งยังไงมันก็เกิด เพราะว่ามันรู้มันมีศรัทธาแล้ว มันว่ามันเคยไปจำเขาเดิมก็มันค่อยนิ่งไปนิ่งไปหายครับ หูเราก็ฟังเสียง จิตเราก็ไปจดจ่อดูหัวใจมันแวบแวบแวบอยู่นี่นะ หูเรา เต้นหัวใจเราเต้นเสียง ทีเข้าทีเข้าทีเข้าก็หายครับ ก็นิ่ง คราวนี้ลม มันออกตามร่างกายทุกขุมขน ตามศีรษะเราก็ออก มันเย็นหาที่เปรียบไม่ได้ เรานี่เราเจอของดีแล้ว ถ้าเราไม่ไม่กลัวตายเจอทุกคน แต่ถ้าเรายังกลัวตายเนี่ย ทำไปกี่ภพกี่ชาติก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่ปักใจความเชื่อ ต้องปลูกศรัทธาความเชื่อ ถ้าเรามีศรัทธามีธรรมมันก็เกิด แต่ถ้าเราไม่มีศรัทธาก็ทำไป ทำไปมีหวัง คนกลัวตาย แต่ถ้าไม่กลัวตายไม่ได้ นี่ไปบนภูเขาก็ยังบ่นหาเลย เมื่อใดจะรู้ เมื่อใดจะเห็น เมื่อใดจะรวมสักที นั่งบ่นคิดอยู่นั่น มันก็เลยไม่เจอ